การค้นพบฟอสซิลของนกพันธุ์ใหม่ที่มีชื่อว่าบามินอเจิ้งเฮนซิสในประเทศจีนเมื่อปี 2023 เป็นการเปิดเผยข้อมูลใหม่เกี่ยวกับวิวัฒนาการของนกในยุคจูราสสิกเมื่อประมาณ 150 ล้านปีที่แล้ว บามินอนิสซึ่งมีลักษณะทางกายวิภาคที่ใกล้เคียงกับนกในปัจจุบันแสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าทางวิวัฒนาการที่น่าสนใจและทำให้เรารู้ว่ามีนกหลายสายพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในยุคจูราสสิก ซึ่งมีการบินที่แตกต่างจากอาร์คีออปเทอริกที่เคยเป็นตัวอย่างของนกโบราณเพียงชนิดเดียวที่ได้รับการยืนยันในยุคนี้ การค้นพบครั้งนี้ช่วยยืนยันแนวคิดที่ว่านกมีวิวัฒนาการมาจากไดโนเสาร์และเผยให้เห็นความหลากหลายและความซับซ้อนในกระบวนการวิวัฒนาการของพวกมัน นักวิทยาศาสตร์ได้ขุดพบฟอสซิลของนกขนาดเท่านกคุ้ยไก่ ในพื้นที่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศจีน ซึ่งมีอายุประมาณ 150 ล้านปีในช่วงยุคจูราสสิก และมีลักษณะที่ทันสมัยอย่างน่าประหลาดใจ การค้นพบนี้ได้เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ของวิวัฒนาการของนก นกสายพันธุ์ใหม่ที่ถูกระบุชื่อว่าบามินอนิเจิงเฮนซิสได้เข้ารวมกับอาร์คีออปเทอริก ซึ่งถูกค้นพบในเยอรมนีเมื่อปี 1861 ในฐานะนกที่เก่าแก่ที่สุดที่เป็นที่รู้จัก แต่บามินอนิสซึ่งมีความยาวประมาณ 15 เซนติเมตร กลับมีโครงสร้างทางกายวิภาคที่ก้าวหน้ากว่ามาก และสามารถบินได้ดีกว่าอาร์คีออปเทอริก ซึ่งมีขนาดใกล้เคียงกับอีกาและดูเหมือนจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่กึ่งกลางระหว่างนกกับสัตว์เลื้อยคลาน ขณะที่อาร์คีออปเทอริกมีหางยาว และเรียวคล้ายไดโนเสาร์กินเนื้ออย่างเวโลซีแรปเตอร์ แต่บามินอนิสกลับมีหางที่สั้นลงแบบนกในปัจจุบัน ซึ่งเป็นนวัตกรรมด้านอากาศพลศาสตร์ที่สำคัญ เนื่องจากช่วยให้จุดศูนย์กลางมวลของร่างกายเคลื่อนมาทางด้านหน้ามากขึ้นไปยังปีก ข้อเท็จจริงที่ว่านกที่เก่าแก่ที่สุดสองสายพันธุ์นี้มีโครงสร้างทางกายวิภาคที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน และอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่ห่างกันราว 8,800 กิโลเมตร บ่งชี้ว่าวิวัฒนาการของนกได้ดำเนินไปหลายล้านปีก่อนที่พวกมันจะปรากฏขึ้น นกมีวิวัฒนาการมาจากไดโนเสาร์ขนาดเล็กที่มีขนปกคลุม จากการค้นพบครั้งใหม่นี้ นักบรรพชีวินวิทยาหมินหวังจากสถาบันบรรพชีวินวิทยาและมานุษยวิทยาศาสตร์มีกระดูกสันหลังแห่งสถาบันวิทยาศาสตร์จีน ซึ่งเป็นผู้เขียนหลักของงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสารเนเจอร์เมื่อวันพุธระบุว่านกตัวแรกถือกำเนิดขึ้นเมื่อประมาณ 172 ถึง 164 ล้านปีก่อน ซึ่งเร็วกว่าที่เคยเชื่อกันหลายล้านปี บามินอนิสเจิ้งเฮนซิส มีลักษณะคล้ายนกสมัยใหม่มากกว่าอาร์คีออปเทอริกหวังกล่าว พร้อมยกให้การค้นพบนี้เป็นหมุดหมายสำคัญสำหรับตัวเขาและนักชีววิทยาวิวัฒนาการคนอื่นๆ ก่อนหน้านี้อาร์คีออปเทอริกเป็นนกเพียงชนิดเดียวที่ได้รับการยืนยันอย่างแน่ชัดว่ามีอยู่ในยุคจูราสสิกซึ่งสิ้นสุดลงเมื่อประมาณ 145 ล้านปีก่อน ฟอสซิลบามินอนิสนี้บ่งชี้ว่านกในยุคจูราสสิกอาจมีการกระจายตัวไปทั่วโลกแล้ว และมีความหลากหลายมากกว่าที่เคยคิดไว้ จงเหอโจนักบรรพชีวินวิทยาและผู้ร่วมวิจัยจากสถาบันบรรพชีวินวิทยาและมานุษยวิทยาศาสตร์มีกระดูกสันหลังในประเทศจีนกล่าว ฟอสซิลของบามินอนิสถูกค้นพบในปี 2023 ระหว่างการสำรวจภาคสนามทางวิทยาศาสตร์ ในมณฑลฝูเจี้ยนเขตเจิ้งเหอ ฟอสซิลนี้คงสภาพโครงกระดูกของนกไว้ได้เป็นส่วนใหญ่ แต่ไม่มีส่วนของกะโหลกศีรษะทำให้ยังขาดข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับอาหารและวิถีชีวิตของมัน ซึ่งสามารถตีความได้จากขากรรไกรและฟันของมันหมินหวังกล่าวว่าบามินอนิสน่าจะมีฟันเช่นเดียวกับอาร์คีออปเทอริก ก่อนหน้านี้นกที่เก่าแก่ที่สุดที่มีหางสั้น ซึ่งเป็นที่รู้จักมีชีวิตอยู่เมื่อประมาณ 20 ล้านปีหลังจากบามินอนิส ซึ่งรวมถึงอีโอคอนฟูเซียซอนิส โปรทอปเทอริก ครูราลิสเปเนีย และอาคีออนิทูรา ต่างจากอาคีออปเทอริก บามินอนิสมีไพโกสไต กระดูกแผ่นที่เกิดจากการเชื่อมรวมของกระดูกสันหลังส่วนท้ายสุด หางสั้นที่ลงท้ายด้วยไพโกสไตเป็นลักษณะทั่วไปของนกที่ยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันมันช่วยให้ขนหางรูปพัดสามารถยึดติดได้ ซึ่งช่วยให้การบินมีความซับซ้อนและทรงพลังมากขึ้น โจกล่าว กระดูกอกและกระดูกเชิงกรานของบามินอนิส ก็มีลักษณะคล้ายนกสมัยใหม่มากกว่าอาคิปเทอริก อย่างไรก็ตามบามินอนิสยังคงมีลักษณะดึกดำบรรพ์บางอย่างร่วมกับอาคีออปเทอริกเช่นมือที่มีกรงเล็บคล้ายไดโนเสาร์ ระหว่างการสำรวจภาคสนามครั้งเดียวกันนักวิจัยยังพบกระดูกวิชโบน หรือกระดูกไหปลาร้าที่มีความก้าวหน้ากว่าอาคีออปเทอริก และมีอายุเท่ากับบามินอนิส แต่ดูเหมือนจะเป็นของนกสายพันธุ์แรกเริ่มอีกชนิดหนึ่ง ด้วยความที่ซากฟอสซิลไม่สมบูรณ์นักวิจัย จึงยังไม่ได้ตั้งชื่อให้กับสายพันธุ์ใหม่นี้ บามินอนิสอาศัยอยู่ในพื้นที่ชุ่มน้ำร่วมกับไดโนเสาร์กินเนื้อฟูเจียน เวเนเทอร์ รวมถึงสัตว์เลื้อยคลานกึ่งน้ำ เต่าและปลาอ้างอิงจากซากดึกดำบรรพ์อื่นๆ ที่ถูกค้นพบในบริเวณเดียวกัน การค้นพบอาคีออปเทอริกในศตวรรษที่ 19 ซึ่งปัจจุบันรู้จักจากฟอสซิลประมาณ 10 กว่าตัวอย่างได้ช่วยสนับสนุนแนวคิด เรื่องวิวัฒนาการของชาวดาร์วินนักธรรมชาติวิทยาชาวอังกฤษ และเป็นหลักฐานสำคัญว่านกในปัจจุบันสืบเชื้อสายมาจากไดโนเสาร์ อาคีออปเทอริกเป็นตัวอย่างคลาสสิกของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ระหว่างการเปลี่ยนผ่านเชิงวิวัฒนาการ หรือดังที่สตีฟ บรูเซตนักบรรพชีวินวิทยาจากมหาวิทยาลัยเอดินบะระกล่าวไว้ว่า เป็นตัวอย่างในตำราเรียนของสิ่งมีชีวิตที่ถูกหยุดภาพไว้กลางกระบวนการวิวัฒนาการเหมือนเฟรมหนึ่งของฟิล์มที่ถูกหยุดนิ่ง แต่ตลอดเวลากว่า 150 ปี อาคีออปเทอริกยังคงยืนหยัดเพียงลำพัง ในช่วงเวลานั้นมันเป็นฟอสซิลนกเพียงชนิดเดียวจากยุคจูราสสิกที่ได้รับการยืนยันอย่างแน่ชัด บรูเซตกล่าว โดยเขาเป็นผู้เขียนบทความแสดงความคิดเห็นประกอบงานวิจัย บามินอนิสบอกเราว่าในยุคจูราสสิกมีนกหลากหลายสายพันธุ์อาศัยอยู่และพวกมันมีรูปแบบการบินที่แตกต่างกัน มีฝูงนกบินอยู่เหนือแอลโลซอรัส สเตโกซอรัส บรอนโตซอรัส และไดโนเสาร์ชื่อดังอื่นๆ ในยุคจูราสสิก บรูเซตกล่าวเสริม การค้นพบฟอสซิลของบามินอนิส เจิ้งเฮนซิส ไม่เพียงแต่เพิ่มข้อมูลใหม่ เกี่ยวกับวิวัฒนาการของนกในยุคจูราสสิก แต่ยังช่วยเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อวิวัฒนาการของนกจากไดโนเสาร์ ข้อมูลจากการค้นพบครั้งนี้ทำให้เราทราบว่า ในยุคจูราสสิกนั้นมีนกหลายสายพันธุ์ ที่มีการบินและลักษณะทางกายวิภาคที่หลากหลายกว่าที่เคยคิดไว้ ทำให้ภาพของวิวัฒนาการของนกมีความชัดเจนและซับซ้อนมากขึ้น สุดท้ายนี้การค้นพบครั้งนี้จึงเป็นหมุดหมายสำคัญในการศึกษาวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตบนโลกเรา ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ